ผสมกวางนะครับวันนี้ นี่ <laughs> ครับกวางลูซ่าลูกมาผสมลูซ่านะครับ นี่ครับมาผสมลูซ่านะครับ อันนี้น้องออนอินน้องอะตอม น้องปูเป้3ตัว อันนี้น้องเอิ้นขวัญมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ <laughs> สวัสดีครับ อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหมเออเก่ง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 กินกินลูกกิน วันนี้น้องเอิ้นขวัญก็จะกินได้ไหมครับ เก่ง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  เก่งเก่งมากเก่งมากลูก
กวางรูซ่านะคะอดัมฟาร์มกวางบ้านบัวขาวอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า 0963956551 ไอวี่เข้ามาครับ
<laughs> ไอวี่มันใครก็ไม่รู้ดิ
ไอวี่มาแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ